ลุง มาให้ควาย ควายแม่ลูกอ่อนตัวนี้มันจ่อยๆ แล้วว่านั่นแม่ลูกมันกินนมนอนเคยส่งจ่อยแล้ว
มันจะมานี่
มังกรยับออกจากท้ายมันลูก เราก็เลยสิเอากากน้ำตาลผสมกับอาหารเสริมของวัว ควาย มันส่งจ่อยนี่ ผสมใส่น้ำมันกินมา เออ มันกิน ออนนิวมาแล้ว
กินมาก กินมากอะ
โอ้ บ่กิน บ่กินเว้ย เห็นกินอยู่แต่ว่าร่ำรวยบ่กิน ไหนมันจงจ่อยๆ ลูกก็แหนนมพุ้นน่ะ น้ำแหนนมอยู่ ยายบางก็เลยสิเอายาบำรุงมาให้มันกิน อันนั้นแม่ นี่นั่นกอหยานมัน มันก็กินนั่นหมอ มันกินนั่นน้ำนี่นะ มันกินน้ำ น้ำยา ใส่ยาบำรุง
เยไล่ฆ่าวัวแล้ว
มันส่งจ่อยๆ ลูกก็กินนมอยู่นะ เอาลูกก็น้ำนม กินนม งัวก็แฮงถืกอยู่นี่ งัวถืก ราคางัวถืกอยู่ อยากได้แม่งามๆ อยู่ ตั้งใดบ่ค่อยจะได้แม่งามๆ อยากได้งัวแม่งาม
งามมีลูกมาพร้อมลูกติดลูก ไปไป
วิถีชีวิตยามแลงของยายบางก็จะประมาณนี้แหละจ้ะ เลี้ยงงัว เข้าสวน หดสวน ยามนั่นก็ตำหูก ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า นี่คอกงัว